เอ้า จอดทำไม <laughs> เบรกลากล้อ เอ้า ศรีนวลหายไปไหน โอ้ รีบวิ่งร้องมาด้วยศรีนวลหาย <laughs> ศรีนวลหายนะคะ เสียงดังมาแต่ไกลเลยนะคะแม่ๆวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ขวัญตรงลงจากคอแล้วนะคะแม่ๆ ค่อยค่อยค่อยขมื่นเดี๋ยวหกล้ม รู้อยู่ว่าคิดถึง เอาเบรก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 โอ้ยฝุ่นกดตรบเลย เอ้า จอดทำไม <laughs> เบรกลากล้อ เอ้า ศรีนวลหายไปไหน โอ้ รีบวิ่งร้องมาด้วยศรีนวลหาย <laughs> ศรีนวลหายนะคะ อ้าวไม่เห็นศรีนวลเลย พอหวังศรีนวลไปไหน อุตส่าห์วิ่งมาส่งเสียงร้องมานะคะอุ้ยนี่ไง โอ้ศรีนวลนี่ไงฉันหลบอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยค่อยค่อยค่อย โอ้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  โอ้โห วิ่งหาจนเจอนะคะแม่แม่ โอ้ศรีนวลหลบป่าอยู่ตรงนี้เอง ใจหายว่าศรีนวลไปไหนโอ้ดูรอยเท้าขมื่นวิ่งอู้อย่างสูงนะขมื่น นี่นะคะศรีนวลมาอยู่ตรงนี้นะคะ ศรีนวลบอกฉันเล่นซ่อนแอบเธอขมื่น พอได้ยินเสียงขมื่นร้องนะคะแม่แม่ศรีนวลก็โผล่ออกมาเลยนะคะ ดู ฉันคิดว่าเธอไม่อยู่บ้านเจ๊สี ศรีนวลก็คงบอกว่า ฉันไม่ได้หายไปไหนฉันหลบอยู่ตรงนี้ รีบมากนะคะแม่ๆครั้งแรกนะคะ มาถึงบ้านศรีนวลนะคะ ไม่เจอศรีนวลกลัวคำหมื่นเสียใจนะคะ แต่ที่ไหนได้เจ๊สีมากินตอฟางข้าวอยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆมาหลบกินตอฟางข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ พอได้ยินเสียงคำหมื่นร้อง เจ๊สีเองก็รีบวิ่งมารอเลยนะคะ ความรักของเขานะคะ ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะคะแม่ๆ
มืนลงไปเลย
สไลเล่นแบบเหมือนสไลเดอร์เหมือนเด็กเลยนะคะแม่ๆอู้อย่างสูงรีบวิ่งไปเลยนะคะ ศรีนวลบอกว่าฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันคำหมื่น กอดหอมกันนะคะแม่ๆความรักของเขาไม่เคยมีจืดจางนะคะ ระหว่างศรีนวลกับคำหมื่นนะคะ เจ๊สีบอกว่าคำหมื่นเหนื่อยไหม
อะไร รู้
ลมแรงนะคะแม่ๆบรรยากาศช่วงเย็นบรรยากาศดีมาก
เอาหันหลังให้แล้ว
เจ๊หมื่นบอกเจ๊สีให้ฉันหยุดหายเหนื่อยก่อน <laughs> ฉันวิ่งมาซะเหนื่อยเลย อ่ะโอ้เจ๊สีบอกว่าจะพาไปไหน เจ๊สีบอกว่าไปกินตอฟางข้าวกันเถอะเจ๊หมื่น
พากันไปทางไหนเนาะ
เจ๊สีจะพาไปไหน
ป้า
ฝุ่นนะคะเล่นดินนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศบ้านเจ๊สีนะคะแม่ๆบรรยากาศบ้านเจ๊สีบรรยากาศดีมากนะคะแม่ๆคำเมินบอกว่าเย็นสบายมากเลยเจ๊สีบ้านเธอนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอเพื่อนรักเจ๊สีจะพาไปไหน
เอา พาเพื่อนไปกินตอฟางแล้ว
เอา พาเพื่อนไปกินตอฟางข้าวแล้ว
เรียนว่าหรอ
ตามสบายนะคะแม่ๆไม่มีโซ่ทั้งสองนะคะ
คือแมนสิพากัน
เราปล่อยตามสไตล์เลยจะไปไหนก็ไปเลย <laughs> ไม่มีโซ่ทั้งสีนวลทั้งคำหมื่นนะคะ
นั่นนั่นนั่น
แล้วก็ไม่มีควานด้วยนะคะ
ถนนก็เกตหมู่บ้านนี่ได้เจมือจะไป <laughs> จกถนนเล่นได้นะ
<laughs> ดูนะคะ พูดคุยอะไรกันก็ไม่รู้หันแต่บั้นท้ายให้กับน้องไพสงสัยบอกน้องไพมาบ่นอะไรอยู่ตรงนี้ เขาจะคุยกัน หรือ อ๋อมาหลบแอบพอดรักกันอยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆรักกันหอมกันเหลือเกินนะคะ แม้แต่เราเองเป็นควานก็มีความสุขนะคะแม่ๆที่เห็นน้องช้างของเรานะคะ
โอ้หญ้าเต็มถนนนี่ไปหน่อยตี
เวลาได้เจอเพื่อนๆร่าเริงนะคะ
โอ้
ไม่หงอยเหงานะคะ
รถสิบล้อเล่นได้ตัวนี้
คำหมื่นบอกควันโต้งจะมาเรียกฉันทำไมฉันยังไม่อยากกลับโอ้ไปแล้วนั่นไปไหนมองตามควันโต้งด้วย <laughs> ควันโต้งอย่าเพิ่งเรียกยังไม่ อยากกลับบ้านไปไหนนั่น
เดินมามา
ไปไหนดูฟังเสียงควันโต้งเรียกด้วย
เอ้า
<laughs> เดินไปด้วย
มามามา
ควันโต้งเรียกกลับบ้านกลับบ้าน
มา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 
ไม่สนใจนะคะแม่ๆไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนะคะ ความน่ารักของสองสาวนะคะ จะไปกับเพื่อนด้วยก็หันมองหน้าควานโต้งด้วยนะคะ ดูหางชี้ฟ้าไปเลยไม่สนใจเลย ยิ่งเรียกยิ่งไปนะคะ <laughs> เอาวิ่งแล้ว เอา ความน่ารักของสองสาวนะคะแม่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ